ครูคะครู
จ้า
ครูทำอะไรอยู่คะ
มาตรวจแปลงจำได้เปล่าล่ะแปลงที่เรามาหว่านกันเมื่อครั้งที่แล้ว
ทำได้ค่ะ
อ๋อ
เออตอนนี้อายุสิบวันแล้วลูก
ค่ะโหเห็นต้นข้าวขึ้นสวยขนาดนี้นะคะ
อืม
ขนาดพวกเราเป็นส่วนเล็กๆของแปลงนี้นะ ยังรู้สึกดีใจชื่นใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าที่ครูได้แนะนำไปครั้งก่อนนะคะ พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เพราะว่ารายการของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจนะคะ
อืม
ที่อยากจะให้เกษตรกรไทยสามารถทำกินแล้วก็พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครูคะแล้ววันนี้เราจะตรวจอะไรบ้างคะ
วันนี้ตรวจวัชพืชนะว่าดูซิว่าหลังจากเราฉีดยากำจัดวัชพืชควบคุมวัชพืชแล้วเนี่ยมันมีขึ้นมากไหม
ค่ะ
นะเพราะว่าสภาพทั่วไปเนี่ยบางครั้งการฉีดเนี่ยอาจจะไม่สม่ำเสมอพอเรื่องที่สองก็คือว่าเราจะมาดูโรคหรือแมลง
อืม
ค่ะ
ว่ามีอะไรไหมถ้าเกิดว่ามันมีโรคเราก็จะได้กำจัดป้องกันนะถ้ามีแมลงก็จะได้จัดการควบคุมเนี่ยหนูลองมองดูนะในส่วนของวัชพืชเห็นไหมนี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่คือต้นข้าวนะ
ค่ะ
อืม
แต่เนี้ยเนี่ยนี่นี่คือวัชพืชแต่เราไม่ห่วงอันนี้เป็นใบอันนี้ข้าวลูก
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะอันนี้ใบเลี้ยงคู่นี่นี่นี่
ค่ะ
ค่ะ
นี่วัชพืชใบเลี้ยงคู่อันนี้เราไม่ห่วง นะเพราะว่าเดี๋ยวเอาน้ำท่วมแล้วเขาก็จะยุบตายไป
อ๋อ
อ่าแต่ที่ห่วงที่สุดคือตระกูลหญ้า
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้อ่าในส่วนของปลายใบเนี่ยจะสังเกตเห็น
ค่ะ
ถ้าเรามองเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามองไกลๆปุ๊บจะมีมันไม่เขียวแกมเหลืองอะนึกออกไหม
อ๋อสีไม่เหมือน
เอออ่าเดี๋ยวอ่าดูตัวนี้ลูก
ค่ะ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยปลายใบเขาจะเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
นะปลายใบเขาจะเหลืองทีนี้ถ้าเราจะเช็ค ว่ามีแมลงคือตัวนี้ห่วงคือเรื่องเพลี้ยไฟไรแดง
ค่ะ
ค่ะ
นะเราก็บอกว่าเรามองเห็นไหมมองไม่เห็นหรอกเนี่ยนี่ถ้าเรามองเห็นปลายใบจะเป็นเหลืองๆนิดๆให้เช็คใช้มืออย่างนี้ลูก
ค่ะ
เออเสร็จแล้วก็ลองมาดูสังเกตดู ว่ามันมีอะไรสีดำๆไหม
อืม
ไม่มี
ไม่มีอันนี้ไม่มี
ไม่มี
เออไม่มีก็แสดงว่ามันอาจจะระบาดไปแล้วแต่ตัวไม่มีแล้วแต่แต่ว่าอาการวิการของมันยังอยู่ที่ใบอยู่
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าอันนี้ถ้าเรามี
ค่ะ
อาการหรือว่าโรคอย่างเงี้ยแก้ได้ง่ายๆ
ค่ะด้วย
ไม่ต้องฉีดยาลูกเราเอาน้ำขึ้นท่วมเลย
อืม
ปล่อยน้ำให้ท่วมแล้วก็กั้นเป็นแปลงๆอยู่แล้วพอท่วมแปลงนี้ปุ๊บ
ค่ะ
แมลงมันจะลอยน้ำขึ้นมา
โอ
ค่ะอื้ ม
เพลี้ยไฟไฟต้องแพ้น้ำ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ปล่อยน้ำออกไปแปลงต่อไป
ค่ะ อ๋อ
นะแล้วก็รักษาระดับน้ำไว้ก็แก้ได้
ค่ะ
นะอันนี้คือข้าวเล็กเราสามารถใช้น้ำกำจัดเพลี้ยไฟได้แต่ถ้าเป็นข้าวสูงๆเอาน้ำใส่เท่าไหร่ถึงจะพอล่ะใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะมีขั้นตอน
ค่ะ
ถ้าไประดับข้าวสูงๆเราก็ต้องกลายเป็นว่าใช้พวกสมุนไพรละ
ค่ะ
ค่ะ
นะใช้บิวเรียละ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนั้นเป็นอีกอีกขั้นตอนน้ำตัวนี้ได้สองอย่างก็คือควบคุมวัชพืชไม่ให้ขึ้นละ
ค่ะ
ค่ะ
นะต้นเล็กๆน้ำท่วมตาย
ค่ะ
วัชพืชนะ
ค่ะ
ข้าวเราเองเนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นน้ำเขาเรียกขึ้นน้ำได้
งอกให้พ้นเหรอคะอ๋อ
งอกในน้ำขึ้นมาได้
ค่ะอืม
นะเพราะว่าข้าวเขาเป็นพืชที่ทนน้ำแช่ขังและอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือว่าของเราทำนาแบบเปียกสลับแห้งเปียกแรกก็คือวันที่เราเอาน้ำเข้านาเพื่อเตรียมเทือก
ค่ะ
นะแห้งแรกก็คือตอนที่เราหว่านข้าวเราขอดน้ำออก
ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นเปียกที่สองลูก
อ๋อ
อืม
เป็นเปียกที่สองทีนี้เราจะเช็คน้ำยังไงก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้
แล้วเปียกที่สองนี่ประมาณข้าวอายุกี่วันนะคะ
ก็หลังจากเราฉีดยาคุมฆ่าวัชพืชแล้วประมาณสัก สักสองวันถึงสามวัน
อืม
ค่ะ
นะเราก็จะใช้กระบอกตัวนี้เพราะว่าอะไรอย่างครูเองครูเข้าใจ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ไม่อยู่เราสามารถที่จะให้คนในบ้านมาตรวจ
ค่ะ
มาตรวจได้ว่าเอ๊ะน้ำมันอยู่ระดับไหน
อืม
นะอย่างที่เราเรียนรู้กันว่าเราจะฝังลงไปเนี่ยฝังลงไปใต้ดินนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผิวดินจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นนี้มาตรงนี้ขึ้นมาห้าเซน
ให้โผล่พ้นดินมาอืม
อ่าพอห้าเซน น้ำที่ที่ข้าวจะยังใช้ได้อยู่คือ สิบห้าเซน ถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้งไปแล้วเนี่ยพอน้ำมาเห็นว่าน้ำอยู่รูเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
ค่ะ
เติมน้ำละ
ค่ะ
อ่านี่คือคือนวัตกรรมที่เราเอาไว้เช็ค
อืม
ว่าน้ำใต้ดินมันจะพอสำหรับข้าวไหมทีนี้การฝังต้องฝังที่สูงที่สุด
ค่ะ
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 เพราะว่าตอนเราไปฝังที่ลุ่มปุ๊บไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนให้ทางแปลงได้
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เห็นไหมน้ำยังไม่ขึ้นเห็นป่ะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะฝังตรงนี้แหละ
ครูคะอย่างท่อแกล้งข้าวเนี่ยเราเคยทำกันมาแล้วใช่ไหมคะ
อืมจ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะสอนพี่ลูกน้ำเขาให้รู้จักว่าไอ้ท่อแกล้งข้าวเนี่ยเขาต้องทำกันยังไง
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะดีค่ะ
เดี๋ยวไอ้เรื่องขบวนการ นะขบวนการว่าต้องเจาะยังไงให้ไปดูย้อนหลัง
โอเคพี่ไปดูย้อนหลัง
แต่วันนี้เราฝึกเรื่องจริงนะอ่ะเพราะฉะนั้นครูทำให้ดูก่อนเดี๋ยวจะให้น้องแป้งกับพี่ลูกน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ทำคนละอันเพราะฉะนั้นนะ เราเลือกตรงที่มันสูงที่สุดเนาะ แต่ว่าก็ควรจะอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
เราจะได้ไม่ต้องมาลุยน้ำไง
อ๋อ
ใช่ไหมเออเนี่ยตรงนี้ไม่มีต้นข้าวแล้วก็ ลงไปนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะให้ รูสุดท้ายเสมอกับผิวดิน
ค่ะ
ค่ะ
นะเนี่ยแค่นี้นะ แล้วก็เอาดินในออก อืมอืมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อน้ำเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถจะดูว่าน้ำใต้ดินมีเท่าไหร่
ค่ะ
ระดับไหนแล้วอ๋อค่ะ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ่าน้องแป้งกับพี่ลูกน้ำลองทำตรงนี้ละลูก
ค่ะ
ค่ะ
เออลองที่ต้องทำไงอ่ะนี่เครื่องมือ
หนูก่อนนะคะครู
อืมอ่ะลองดูที่จะจะผ่านไหมลูก
โอ้ได้แล้วค่ะครู
เออ
นี่
โอเคไหมคะ
ประมาณนี้นะคะ
อ่าใช้ได้ไหมจะเราจะเห็นละทีนี้ตัวที่เกินขึ้นมาเนี่ยลูกระดับน้ำที่เขาจะไว้คือประมาณห้า
อ่า ค่ะ
ถึงสิบเซน
ค่ะ
เพราะนั้นเราเอาน้ำเข้าครูก็จะให้มันท่วมนี้ไว้ มันจะไม่ถึงสิบก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราให้มันท่วมห้าไว้แต่เราก็สังเกต ว่าที่เราฝังไว้ที่ดอนปุ๊บถ้ามันท่วมห้าเซนมันจะต้องท่วมที่อื่นทั้งหมด
ค่ะ
เพราะเราทำที่ดอนที่สุดนะ
ที่สูงสุดแล้ว
เออเราทำที่สูงสุดแล้วเพราะนั้นมันก็สามารถเช็คได้ทั้งหมดเลยแล้วก็ดูอย่างเดียวว่าเราไม่ต้องไปเอ๊ะน้ำเราจะพอไหมได้ห้าเซนสิบเซนหรือเปล่าตัวนี้เป็นตัววัดได้ทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ระบบเลยลูก
ครูคะแล้วหลังจากนี้เราทำอะไรต่อคะ
จากนี้เราก็จะปล่อยระดับน้ำ
ค่ะ
รักษาระดับน้ำไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนเพื่อจะควบคุมวัชพืชไม่ให้เขาขึ้นแล้วก็ปล่อยไปจนถึงอายุประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบ วัน
ค่ะ
ก็จะได้อายุในการหว่านปุ๋ยรอบแรกเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปปิดช่องน้ำนะแล้วก็เอาน้ำเข้าให้เรียบร้อย โอเคไป
ไปค่ะ
โอ้โห พี่การคะ เครื่องปรุงนี่มันอลังการงานสร้างมาก ทำอะไรคะเมนูวันนี้
ข้าวไรเบอรี่ผัดพริกแกง
ค่ะ
กุ้งค่ะ
โอ้โห ทำเลยค่ะพี่
<laughs> ลำดับต่อไปค่ะ อะไรคะ อะไรคะ
กระเทียม
จัดมา ใส่มาเลย
ใส่เลยเหรอคะ
จ้ะ ต่อไป ต่อไปต่อไป
กุ้งเลยไหมคะ
อืมพริกแกงก่อน
อ๋อ พริกแกงก่อน
จัดมา กุ้งค่ะกุ้ง
โอ้
อีชาใส่น้ำลงมาเลย
ไอจ้า น้ำกุ้งนะคะ
โอ้
โอ้
ถั่วฝักยาวจ้า
ถั่วฝักยาว ใส่กี่ช้อนคะพี่การ
ใส่สักสองช้อนจ้ะหนู
อืม
หยิบ มะกรูดไอ้สิสักจิบมือสิ น่ากินฝุดๆ
โอ้
ต่อไปค่ะปรุงค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โหระพาค่ะน้องค่ะ
โหระพาใส่เยอะไหมจ๊ะพี่
หยิบหยิบหนึ่งหยิบ โอเค
โอเค โอ้โหน่ากินนะพี่
อืม
ฝุดฝุด
อ่ะ ใส่ข้าวลงมาเลย
ว้า
คลุกพริกแกงให้เข้ากับข้าวค่ะ
ใช่ไหมคะ
ชิมค่ะชิม
ขอด้วยค่ะพี่
ได้บัว เสร็จแล
เสร็จแล้้ว
ว
โอ้โห
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดพริกแกงกุ้ง
น่ากินมากแต่งจานก็สวยสวยทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะพี่
ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
ร่วมสนับสนุนให้ชาวนาไทยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดย กรมการค้าภายใน
จากวันที่เราเอาน้ำเข้าเมื่ออายุสิบวันตอนนี้อายุยี่สิบวันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครูควบคุมน้ำตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เพื่อเห็นไหมไม่ให้หญ้ามันขึ้นเราจะเห็นข้าวจะมีหญ้าบางเล็กน้อยคือไม่เกิน
อืม ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคเดี๋ยวเราใช้คนถอน
อืม ค่ะ
กำจัดทีนี้วันนี้เราจะต้องมาหว่านปุ๋ยรอบแรก
ค่ะ
ข้าวหอมปทุมของเราอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ค่ะ
นะข้อกำหนดของมันก็คือว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ยให้เขาเจริญเติบโตในช่วงต้นเนี่ยยี่สิบวันเนี่ยใส่ครั้งหนึ่งสามสิบวันใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็ไปใส่อีกทีคือนับลบอายุจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันมาหกสิบใส่ก่อนอีกห้าวันคือห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันเป็นครั้งที่สาม
อ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นครั้งแรกซึ่งอัตราที่ใช้เนี่ยจะใช้ประมาณสักสิบสองกิโลทีนี้สูตรที่ใช้เนี่ยปุ๋ยอันนี้สำคัญมาก
ืม
ค่ะ
นาของเราเป็นนาดินทราย
ค่ะ
นะไนโตรเจนต่ำฟอสฟอรัสไม่มีโพแทสเซียมไม่มี
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องใช้ปุ๋ยที่มันเป็นสูตรทั้งสามตัว
ค่ะ
มีทั้ง N ทั้ง
อืม
P ทั้ง K แต่ในสูตรปุ๋ยทั่วไปเนี่ยไนโตรเจนก็ยังน้อยอีก
ค่ะ
ครูก็จะใช้วิธีการเอาตัวปุ๋ยสูตรทั้งหลายนะสี่ส่วนคือสี่ลูก
ค่ะ
ผสมกับยูเรียหนึ่งลูกนะมันก็จะได้สูตรใหม่มีไนโตรเจนประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ฟอสฟอรัสประมาณสักเก้าเปอร์เซ็นต์นะโพแทสเซียมสักประมาณห้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆพอละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้เราจะหว่านปุ๋ยกันเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาปุ๋ยสูตรใส่ก่อนลูก
ค่ะขั้นตอนยังไงบ้างคะ
คือเราก็ต้องเอาปุ๋ยสัดส่วนของมันก็คือเอ่อ
อันนี้ปุ๋ยทำ
เอ่อนี่คือปุ๋ยสูตร
ค่ะ
เอ่อปุ๋ยสูตรนะ
ค่ะ
อันนี้ปุ๋ยสูตรอะไรคะครู
ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก แปดลูก
สิบหก สิบหกแปด
อ่าสิบหกแปด
คือมีทั้ง เอ็น พี เคเลย
ใช่มีทั้งเอ็น
ค่ะ
พี เค นะลูก
ครูคะแล้วอย่างนี้ตอนผสมปุ๋ยจะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จริงๆแล้วคือปุ๋ยเนี่ยเหมือนกับเกลือมันก็จะมีอาการที่จะทำให้ทำให้เราระคายเคืองบ้างนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถังลูกนี้เรามันถังมันเล็กเพราะฉะนั้นเราก็จะผสมทีละลูก
ค่ะ
นะก็คือหนึ่งลูกเราก็จะใช้ยูเรียสิบสองกิโล
อืม
อืม
นะสิบสองกิโล
อันนี้คือครูวัดมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ครูคะแล้วทำไมเราต้องเพิ่มไนโตรเจนอีกคะ เพราะว่าเราก็ปลูกพวกปอเทืองไปแล้ว
คือปอเทืองเนี่ยปลูกมันมีไบโอแมสก็จริง
ค่ะ
มีไนโตรเจนก็จริงแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอแต่สังเกตดูไหมข้าวเราก็สวยพอสมควรแต่ยังไม่พอตาลูก
ค่ะ
เพราะจากนี้ไปเนี่ยเขาเริ่มกินมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยถ้าเรายังไม่ให้ไนโตรเจนปุ๊บการเจริญเติบโตเขาก็จะทำให้ไม่สมบูรณ์พร้อมนะช่วงต้นเนี่ยข้าวต้องโตให้เร็วที่สุดเพราะอะไรป้องกันวัชพืชให้เขาข่มวัชพืช
อืม
แล้วหนูลองบ้างไหมคะพี่
เออ
เอาเลยไหมน้องแป้ง
อาจจะได้
ครูคะแล้วถ้าเราใส่ไนโตรเจนเยอะเกินจะมีผลอะไรไหมคะ
มีผลถ้าเราใส่ไนโตรเจนเกินมันก็จะโตเฉพาะใบ
ค่ะ
นะเสร็จแล้วจะอวบอ่อนจะอ่อนแอเพราะนั้นเลยถึงต้องใช้ปุ๋ยที่มีทั้ง
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
N ทั้ง P และทั้ง K พอเราหว่านไปแล้วประมาณสักเจ็ดวันจะปล่อยให้น้ำแห้งเอง
อ่า ค่ะ
นะจากนั้นปุ๊บไนโตรเจนก็จะน้อยลง
ค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวครูจะหว่านให้ดูเลย
ครูกลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะครู หนักไหมคะ
เหนื่อยสิจ๊ะ เออเกษตรมันเหนื่อยลูก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการทำเกษตรเนี่ยมันต้องพร้อมที่จะเหนื่อยแต่ละเรื่องที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ทำเสร็จแล้วมันได้ตังค์จากนี้ไปอีกร้อยวันลูกกว่าจะได้ผลผลิต
ค่ะ
แล้วถึงจะรู้ว่ากำไรหรือขาดทุนทุกวันนี้เกษตรกรจนเพราะอะไร
ค่ะ
จนเพราะว่าไม่รู้ความรู้เป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปบอกว่าทำไมข้าวไม่แพงครูไม่คิดระบบแค่ไหนแค่นั้นเพราะอะไรถ้าข้าวแพงเมื่อไหร่คนกินทำยังไง
อ
ผู้บริโภค
ืม
บริโภคข้าวเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะนั้นเราจะทำยังไงถึงจะลดต้นทุนให้ได้
ค่ะ
ทำให้ผลผลิตมันสูงมีคุณภาพดีแล้วเราอยู่ได้พอสมควร
นี่ครั้งแรกนะคะ เห็นครูบอกเดี๋ยวจะมีหว่านปุ๋ยรอบที่สองรอบที่สาม
อ่า อ่าสามสิบวัน
ค่ะ
อ่ารอบที่สามคือห้าสิบห้าวัน
ค่ะ
นะมันมีอีกแต่ว่าของครูค่อนข้างจะไม่ต้องทำเพราะว่าเราจะมีปุ๋ยพืชสดเดิมไง
ค่ะ
ในช่วง
อ๋อ
อ๋อ
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบวันซึ่งจริงต้องมีการแต่งหน้าด้วยยูเรีย
ค่ะ
ค่ะ
ครูจะไม่แต่ง
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นนะถ้าเกิดไปแต่งปุ๊บไปเจอสภาพแวดล้อมชื้นปุ๊บโรคมันจะเกิดหนักมาก
อืม
พืชเขาจะอวบอ่อน
ค่ะ
อืม
โรคภัยก็จะมาก
อยากรู้ว่าครั้งที่สองกับครั้งที่สามนี้ต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหมคะในการที่จะหว่านปุ๋ย
อ่า จากที่ครูบอกว่าสิบสองกิโล
ค่ะ
อายุยี่สิบวันสิบสามกิโลต่อไร่อายุสามสิบวันอายุยี่สิบห้ากิโลต่อไร่
ค่ะ
ค่ะ
อายุห้าสิบห้าถึงหกสิบวันในหอประทุมเนี่ย
ห้าสิบวัน
ค่ะ
นะจากการประมาณ
ค่ะ
จากสถิติที่เราทำมาเหมาะสมกับนาแปลงนี้แต่ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรคนอื่น
ค่ะ
ถ้าเคยใส่เท่าไหร่หารสี่นะลูกนะ
อืม
ครั้งที่หนึ่งใส่หนึ่งส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่สองใส่หนึ่งส่วน
ค่ะ
ครั้งที่สามใส่สองส่วน
อืม
อ๋อค่ะ
มากน้อยไม่ว่ากันเขาอาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้หรือเขาอาจจะใส่มากกว่านี้ก็ได้หลังจากนั้นใส่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้องพิจารณาด้วยสายตาด้วยความเขียวพอไหมอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ไอ้ตรงที่เขียวนี่หวานน้อยหน่อยไอ้ตรงที่เหลืองๆปุ๊บหวานหนานิดนึงเมื่อกี้ครูหว่านปุ๋ยไปเนี่ยครูก็จะสังเกตว่าเมื่อเม็ดปุ๋ยกระทบต้นข้าวพืช
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวมันสะบัด
ค่ะ
มีแมลงขึ้นไหม
อ๋
อืม
ไม่มี
อ ค่ะ
อ่าแสดงว่าแมลงไม่มี
อา
ค่ะ
อ่าโดยทั่วไปแล้วก็จะสังเกตในเรื่องของตัวบินทั้งหลายนกต่างๆนะเราสังเกตว่าจะไม่มีเห็นนกที่กินแมลงเลย
ค่ะ อืม
แสดงว่าในแปลงนาเราไม่มีแมลงระบาด
ไม่มีแมลง
โอ้ สุดยอดเลยค่ะครู
เออมันเป็นนิเวศ นิเวศที่เราต้องพิจารณาร่วมกัน
ค่ะ ต้องเรียนรู้ทุกทุกจุดเลย
อืม ใช่ครูใช้เวลาสามสิบปีแล้วลูก
ค่ะ
ที่อยู่กับแปลงนา
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะเข้าใจว่าถ้าเราดูไปธรรมชาติปุ๊บเอ๊ะมันมีอะไรบ้างมีนกประเภทไหนถ้าเป็นนกนางแอ่นก็แสดงว่าตระกูลเพลี้ยมา
ค่ะ
อืม
ถ้าแมงปอมาก็เป็นตระกูลเพลี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้านกกระยางตระกูลหนอน
ค่ะ
อ่ะมันก็จะบ่งบอกอยู่จากการสังเกตลูก
ดูจากตัวที่มากินมัน
ใช่ซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ๆซ้ำๆอยู่
ครูคะเท่าที่ลูกน้ำได้เรียนรู้มาหลายสัปดาห์นะคะ รู้สึกว่าอาชีพเกษตรกรรม เป็นอาชีพที่จะต้องใส่ใจในทุกขั้นตอนรายละเอียด คือเหมือนต้องมีใจรักกับสิ่งที่ตัวเองทำใส่ใจมากๆ
เนี่ยค่ะครูน้องแป้งอยากให้ครูนะคะ ช่วยสรุปว่าทำไมเกษตรกรต้องให้ความใส่ใจในเรื่องการดูแลแปลงนาคะ
เกษตรกรกับนาเนี่ยมันคือชีวิตของเขานะเกษตรกรชาวนาคือทำนาเป็นอาชีพ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าในเวลาสี่เดือนที่เขาทำเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ใส่ใจแล้วพลาดล่ะ
ค่ะ
ได้ผลผลิตต่ำต้นทุนสูง
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย เขาจะอยู่ยังไงทุกวันนี้บอกตรงๆว่าเกษตรกรที่จนอยู่เพราะอะไรเพราะขาดความใส่ใจในอาชีพของตัวเอง
อืม ค่ะ
เคยยังไงชินยังไงเขาเป็นอย่างนั้นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาใส่ใจสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ใช้ความรู้ในการทำนาแผนใหม่บวกกับประสบการณ์แผนเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาเป็นองค์ความรู้ของตัวเองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นเกษตรกรจะยังจนอยู่อย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้ดีๆจากครูไปอีกแล้วนะคะแต่ว่าความรู้ดีๆยังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้านะคะมาติดตามสาระดีๆจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกันค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ น้องแป้งกับพี่การก็มากับครัวบ้านบ้านอีกครั้ง พี่การคะ
หืม
เมนูอะไรคะวันนี้
เมนูข้าวผัดหมูปิ้งค่ะ
ข้าวผัดหมูปิ้ง
ใช่
เอ คือซื้อมาจากตลาดแล้วก็มาทำเลยใช่ไหมพี่
เปล่าพี่กินไม่หมดไม่อยากเอามากินแบบหมูปิ้งข้าวเหนียวอีกแล้ว
อืม
แถมก็เลยเอามาทำเป็นข้าวผัดใส่น้ำมันค่ะแป้ง
ใส่สองช้อนเหมือนเดิมหรือเปล่า
ช่วยพอน้ำมันเสร็จแล้วอะไรต่อคะเดาเดาเดา
เอ่อกระเทียมอ่า
อ่า
เราได้ข้อคิดจากครั้งที่แล้ว
อะไรต่ออะไรต่ออะไรต่อ
เอ่อ แครอท อ่า
ไข่
แปว
อิ้ว อืม
อืม
คราวนี้เอาแครอทมา อิ้ว
ว้าว แค่
ข้าวค่ะข้าว
หอม ข้าว ข้าวเหมือนเดิมค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่ คะน้าค่ะ
คะน้า
คะน้านี่
ลวกก่อนเหรอคะเรา
ลวกก่อนใช่มันจะได้เขียวๆ
อื
น่ากินน่ากิน
ม
นิดหน่อยจุ๊บจุ๊บ
แล้วอย่างเครื่องเครื่องปรุงอย่างอื่นไม่มีแล้ว
ไม่ใส่เพราะว่าหมูปิ้งเขามีรสชาติอยู่แล้วไง
อ๋อ โอ้โหเมนูนี้ทำง่ายจริงๆค่ะ
จ้า
<laughs>
คราวนี้เราก็คลุกเคล้าหมูเข้าไปให้เข้ากับข้าว หืม เสร็จแล้วโหอะไรจะง่ายปานนั้น ไอ้
ไอ้ยา
โอ้ย เสร็จแล้วข้าวผัดหมูปิ้ง ช่างง่ายดาย
และน่าอร่อยมากค่ะ
เหมาะกับครัวบ้านๆมาก ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox เฟซบุ๊กชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ หก หก หก
การพัฒนาที่เหมาะสมกับประเทศของเรา ก็คือจะต้องทำนุบำรุงเกษตรกรรมทุกสาขา ให้พัฒนาก้าวหน้า เพื่อยกระดับฐานะของเกษตรกร ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศให้สูงขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นโอกาสของเหล่าประสบนิกรชาวไทยที่ได้ถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมการเปิดงานพอเพียงยั่งยืนผืนดินพระราชทานสืบสานศิลปาชีพดวงประทีปนำประชาไทย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จึงได้จัดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครบ เจ็ด รอบโครงการพระราชดำริ สิบสอง โครงการและการออกร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินณบริเวณถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานคร
เป้าหมายก็คือหนึ่งเพื่อเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะฮะ ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้ดำเนินในเรื่องของโครงการพระราชดำริมานำเสนอให้บุคคลทั่วๆไปได้รู้จัก สอง เราให้เกษตรกรที่ได้นำแนวพระราชดำริตรงนี้ไปใช้ประโยชน์เนี่ยให้เขาสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในงานก็จะมีสามส่วนด้วยกันในเรื่องของจัดนิทรรศการโฉนดหมายเลขหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งออกโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นที่ดินปฐมฤกษ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะรัชกาลที่เก้าเราเนี่ยได้ทรงพระราชทานให้สวกมาเป็นทุนประเดิมสำหรับการจัดที่ดินในพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ว่าเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน และก็สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเนี่ยได้น้อมนำพระราชดำริตรงนี้ไปขับเคลื่อนอย่างไร แล้วส่วนที่สามเนี่ยก็ผลจากการขับเคลื่อนงานในแนวพระราชดำริทั้งสองพระองค์เนี่ยเกษตรกรได้ประโยชน์อะไร มีรายได้จากกิจกรรมพวกนี้อย่างไร
ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการการจัดการที่ดินในผืนดินพระราชทานโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ในเขตปฏิรูปที่ดินรวม ห้า จังหวัด คือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครนายก และจังหวัดนครปฐม โครงการรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้มีเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากการทำการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินได้ร่วมถ่ายทอดและเล่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆมากมาย
ทำอาชีพเกษตรกรทำนา ช่วงหนึ่งก็จะมาใช้เคมีกันเยอะมากทั้งยาฆ่าหญ้าและยาฆ่าแมลงนะคะ แต่พอมาร่วมโครงการนิคมบูรณาการของสปกนะคะ เราก็ได้ทำอินทรีย์มาตั้งแต่ปี ห้าห้า เลยค่ะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ จากที่ทำเคมีข้าวจะไม่เป็นราคานะคะ ตอนนี้ก็ได้ราคาสูงขึ้นนะคะ
ตอนนี้ครับเป็นเกษตรกรอยู่ในโครงการเกษตรกรมืออาชีพยุคใหม่ ซึ่งอยู่ในโครงการใหญ่ก็คือโครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ครับซึ่งปัจจุบันนะครับกับผมมีอาชีพก็คือเพาะเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์ African Nightcrawler ในการจำหน่ายมูลไส้เดือน แล้วก็การจำหน่ายตัวไส้เดือนครับสิ่งที่สบกให้กับเราก็คือหนึ่งก็คือเขาให้องค์ความรู้ต่างๆสองก็คือสบกมีการมอบที่ดินทำกิน เป็นโอกาสให้กับคนที่ไม่มีที่ดินทำกินอย่างกับผม ได้มีโอกาสมีที่ดินทำกินแล้วก็ประกอบอาชีพไปครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรหลากหลายชนิดจากเกษตรกรทั่วประเทศ และสาธิตงานศิลปะจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทร และได้รับความสนใจจากประชาชนและผู้สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
จุดแข็งของสปก.เราเนี่ยนะระหว่างเจ้าหน้าที่สปก.กับเกษตรกรเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ชิดกัน แล้วก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้อย่างนี้ จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานร่วมกันนะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระดีๆเต็มอิ่มกันเลยแต่ว่าสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเรายังมีความรู้ดีๆรออยู่เพียบเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมดูไม่ทันอยากดูซ้ำเข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook หรือ YouTube ก็ได้ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่หรือแอดไลน์มาสอบถามปัญหากับเรากับครูก็ได้นะคะที่แอดชาวนายุคใหม่ค่ะแล้วก็อย่าลืมดูช่องห้าทำยังไงคะน้องแป้ง
ดูช่องห้ากดเลขหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสามคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ทุกวันนี้เกษตรกรจนเพราะอะไร
ค่ะ
จนเพราะว่าไม่รู้ อันนี้สำคัญ
ค่ะ
ความรู้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไปบอกว่าทำไมข้าวไม่แพงครูไม่คิด
ค่ะ
ระบบแค่ไหนแค่นั้นเพราะอะไรถ้าข้าวแพงเมื่อไหร่คนกินทำยังไง
ค่ะ
ผู้บริโภคบริโภคข้าวเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงถึงจะลดต้นทุนให้ได้
ค่ะ
ทำให้ผลผลิตมันสูงมีคุณภาพดีแล้วเราอยู่ได้พอสมควร
ค่ะ